เธอคนนี้สามารถจัดการกับฆาตกรสวมหน้ากากและรอดมาได้ แต่เธอกลับถูกส่งมาที่โลกคู่ขนานที่ตัวเธอไม่เคยมีอยู่ ที่แย่ไปกว่านั้นคือคนมากมายได้ถูกฆาตกรสวมหน้ากากจัดการไปแล้ว It's a Wonderful Knife ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง โปรดีๆแบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัคร ใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมีดิตก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันคริสต์มาสอีฟ ครอบครัวของเดวิดกำลังจะไปฉลอง แต่ก็ถูกเฮนรี่ซึ่งเป็นเจ้านายเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน เฮนรี่เป็นนักธุรกิจที่ต้องการจะสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในเมือง เขาสนใจที่จะซื้อที่ดินแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เป็นบ้านของชายที่ชื่อโรเจอร์ เฮนรี่พาเดวิดไปหาโรเจอร์ เพื่อพยายามโน้มน้าวเขาให้ขายบ้านหลังนี้ แต่โรเจอร์ก็ปฏิเสธทันที บ้านหลังนี้มีอายุนานมาก และเขาต้องการที่จะยกมันให้กับคาร่า ซึ่งเป็นหลานสาวของเขา หลังเฮนรี่กับเดวิดออกจากบ้านไปได้สักพัก โรเจอร์ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เขาเปิดมัน และพบเข้ากับตุ๊กตาหิมะตัวหนึ่ง จู่ๆก็มีชายสวมหน้ากากที่คล้ายเทวดากระโดดฝ่าตุ๊กตาหิมะ และจัดการกับโรเจอร์ไปในทันที หญิงสาวที่ชื่อคาร่าได้ไปรับวินนี่ซึ่งเป็นลูกสาวของเดวิดที่บ้าน พวกเธอได้ไปปาร์ตี้ด้วยกัน วินนี่โบกมือทักทายเบอร์นี่ที่กำลังนั่งอยู่ตามลำพัง เพื่อนๆต่อว่าวินนี่ในทันทีที่เธอไปโบกมือให้กับยายตัวประหลาดนั่น จิมมี่ซึ่งเป็นน้องชายของวินนี่เองก็มาร่วมปาร์ตี้ด้วย เขาได้ออกไปข้างนอกกับแฟนหนุ่มของเขา ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจูบกัน จู่ๆทั้งสองก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากในป่า พวกเขาเดินกลับเข้าไปในงานเพราะรู้สึกกลัว เสียงที่ดังขึ้นนั้นคือเสียงของชายสวมหน้ากาก คาร่าที่ตอนนี้กำลังจูจีกับแฟนหนุ่ม จู่ๆแฟนของเธอก็มีเลือดพุ่งออกมาจากปาก เขาถูกชายสวมหน้ากากแทงด้วยไม้เท้าลูกกวาดจนทะลุ คาร่าวิ่งหนีไปในทันที ชายสวมหน้ากากวิ่งตามทัน และพยายามที่จะจัดการเธอ คาร่าพยายามที่จะปกป้องตัวเอง จู่ๆชายสวมหน้ากากคนนั้นก็หายตัวไป มีมีดแทงขึ้นมาจากใต้สะพาน คาร่ารีบวิ่งหนีกลับไปที่งาน ประตูถูกปิดอยู่ คนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์จากด้านในก็ถึงกับช็อก ชายสวมหน้ากากได้ปรากฏตัวขึ้นจากทางด้านหลัง และก็จัดการกับคาร่าไปในทันที คนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มตื่นตระหนกและวิ่งหนี วินนี่รีบออกไปช่วยเพื่อนของเธอ น่าเสียดายที่มันไม่ทันซะแล้ว ชายสวมหน้ากากเปลี่ยนเป้าหมายมาที่วินนี่ เธอวิ่งหนีเข้าไปในป่า ตอนนี้วินนี่กำลังซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ชายสวมหน้ากากหาเธอพบ วินนี่กำลังจะถูกจัดการ โชคดีที่จิมมี่เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน เขาเข้าต่อสู้กับชายสวมหน้ากาก จิมมี่รีบพาพี่สาวของเขาหนีเมื่อได้โอกาส ชายสวมหน้ากากตามมาได้ทัน และกำลังจะจัดการกับจิมมี่ วินใช้สายไฟจากต้นคริสต์มาสช็อตเข้าที่ชายสวมหน้ากากจนจัดการกับมันได้ในที่สุด เธอถอดหน้ากากของมันออก ภายใต้หน้ากากนั้นคือเฮนรี่ หนึ่งปีต่อมาทุกคนลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไป และกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข วินนี่ยังคงเสียใจกับเรื่องของคาร่า การจัดการกับคนคนหนึ่งไป กลายเป็นแผลใหญ่ในใจของเธอ ซ้ำร้าย เธอยังถูกปฏิเสธจากมหาวิทยาลัยที่เธอสมัคร ทุกคนในเมืองรวมทั้งครอบครัวของเธอ เริ่มจัดงานคริสต์มาสขึ้นอีกครั้ง วินนี่ที่รู้สึกเบื่อหน่ายจึงได้ออกมาข้างนอก เธอได้พบกับน้องชายของเฮนรี่ เขาเข้ามา และพูดว่าเขาจะแก้แค้นเธอก่อนที่จะออกไป วินนี่กลับมาที่บ้าน วินนี่ได้แค่ชุดวอร์มห่วยๆเป็นของขวัญ ในขณะที่จิมมี่ได้ลดราคาแพง วินนี่ที่ทนไม่ไหว จึงได้ตะโกนใส่และต่อว่าทุกคนที่พวกเขาทำเหมือนกับว่าคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดวิดบอกว่าให้เธอลืมเรื่องพวกนั้นไปได้แล้ว วินนี่ได้รับข้อความจากล็อบบี้ซึ่งเป็นแฟนของเธอ เขาได้ชวนวินนี่ไปงานปาร์ตี้คริสต์มาส เธอที่เบื่อกับครอบครัวเต็มทีจึงตอบตกลงและรีบออกไป เธอกล่าวทักทายกับเบอร์นี่ แต่เมื่อเข้ามาในงาน วินนี่ก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อพบว่าแฟนของเธอกำลังนอกใจ ล็อบบี้พยายามหาข้อแก้ตัว แต่ดาร่าซึ่งเป็นคนที่แฟนของเธอนอกใจไปหา กลับบอกว่าพวกเขาทำแบบนี้มานานเป็นปีแล้ว เธอดีใจด้วยซ้ำที่วินนี่ได้รู้สักที วินนี่ออกมาจากงานปาร์ตี้ด้วยความโกรธ เมื่อเธอพบเข้ากับแสงเหนืออันสวยงามบนท้องฟ้า วินนี่ที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง จึงตะโกนออกไปว่าถ้าเธอไม่เคยเกิดมามันก็คงดี แสงนั้นหายไปพร้อมกับไฟในเมืองที่ดับลง ด้วยความสับสน วินนี่จึงเดินไปรอบๆเมือง เธอพบเข้ากับคนที่กำลังถูกชายสวมหน้ากากจัดการ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายสวมหน้ากากควรที่จะตายไปแล้ว วินนี่รีบวิ่งหนีออกไปในทันที เธอทุบกระจกรถเพื่อที่จะใช้วิทยุแจ้งข่าว แต่กลับพบเพื่อนคนหนึ่ง ที่ตอนนี้เป็นนายอำเภอไปได้ไงก็ไม่รู้ เขาจำเธอไม่ได้ วินนี่ถามเกี่ยวกับนายอำเภอคนก่อน ซึ่งเขาได้บอกกับเธอ ว่านายอำเภอคนนั้นได้ถูกชายสวมหน้ากากจัดการไปเมื่อปีที่แล้ว มันได้จัดการคนไปมากมาย วินนี่ที่ต้องการจะบอกตัวจริงของชายสวมหน้ากาก แต่เธอก็ถูกเฮนรี่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ตอนนี้เฮนรี่ได้กลายมาเป็นนายกเทศมนตรีของเมือง วินนี่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้านในทันที ทั้งพ่อและแม่ดูเหมือนว่าจะจำเธอไม่ได้ ที่แย่ไปกว่านั้น คือจิมมี่ซึ่งเป็นน้องชายของเธอกลับเสียชีวิตไปแล้ว เพราะถูกชายสวมหน้ากากจัดการไปในวันคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้ว วินนี่ที่คิดได้ว่าพรที่เธอขอมันได้กลายมาเป็นจริง นี่คือโลกที่ตัวเธอไม่เคยเกิดมา และพอวินนี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นในวันคริสต์มาสเมื่อปีก่อน เพื่อจัดการกับชายสวมหน้ากาก ทุกอย่างจึงได้ปั่นป่วนและกลายมาเป็นแบบนี้ การที่เฮนรี่กลายมาเป็นนายกเทศมนตรีได้เปลี่ยนทั้งเมืองไป ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ได้ถูกสร้างขึ้น วินนี่ไปที่ปาร์ตี้วันคริสต์มาสแต่ก็พบว่ามันได้ต่างออกไป ทุกคนในงานล้วนแต่เสพยาและทะเลาะกัน ไม่มีใครเลยที่รู้จักเธอ ล็อบบี้และดาร่าเองก็คบกันมานานถึงสามปี พอวินนี่ไม่เคยมีตัวตน แม้กระทั่งเบอร์นี่เองก็ยังจำเธอไม่ได้ วินนี่ได้เข้าไปในห้องของล็อบบี้ เธอพบว่าความสัมพันธ์ของเขากับดาร่ามันดีซะยิ่งกว่าตอนที่เขากำลังคบกับเธอ หนังสือรุ่นเองก็ไม่มีรูปของวินนี่อยู่ในนั้น มันชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เธอได้หลุดเข้ามาในโลกที่ตัวเองไม่เคยมีตัวตน วัยรุ่นสองคนได้ออกไปดูไฟคริสต์มาส ในขณะที่อีกคนกำลังจะกลับเข้าไปในงาน จู่ๆชายสวมหน้ากากก็โผล่มาและโจมตีเขาชายอีกคนพยายามจะหนีออกมา แเขาขว้างต้นไม้ใส่ชายสวมหน้ากากเพื่อถ่วงเวลาและรีบวิ่งกลับเข้าไปในงานปาร์ตี้ โชคร้ายที่ประตูล็อก ข้างในงานเสียงดังมากจนไม่มีใครได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาถูกชายสวมหน้ากากจัดการไปในที่สุด คนในงานถึงกับช็อกไปเลย เมื่อเจอเขากับร่างของทั้งสองคนที่ถูกจัดการไป วินนี่เห็นข่าวบนทีวีว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้น เธอรีบไล่ให้ทุกคนในงานปาร์ตี้กลับบ้านไป วินนี่ได้พูดคุยกับเบอร์นี่ เธอพาวินนี่มาที่บ้านของเธอ วินนี่พบว่าเบอร์นี่ได้ตามสืบเรื่องของชายสวมหน้ากากมาสักพักแล้ว เธอเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น และบอกกับเบอร์นี่ว่าชายสวมหน้ากากคนนั้นคือเฮนรี่ เบอร์นี่คิดว่านั่นก็อาจจะเป็นไปได้ ทุกคนที่ถูกจัดการล้วนส่งผลให้หนทางสู่อำนาจของเฮนรี่นั้นง่ายยิ่งขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเบอร์นี่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ บางทีวินนี่ก็อาจจะเป็นชายสวมหน้ากากเองก็ได้ จู่ๆชายสวมหน้ากากก็โผล่มาจากทางด้านหลัง ทั้งสองพยายามวิ่งหนีไปที่ประตู แต่ก็เจอกับชายสวมหน้ากากที่ดักรออยู่ มันจับวินนี่ไว้ได้ เธอกัดเข้าไปที่นิ้ว และผลักมันจนล้มลงไป ทั้งสองคนหนีมาได้และรีบเข้าไปในเมือง ตอนนี้เบอร์นี่เชื่อเรื่องที่วินนี่พูดแล้ว แสงเหนือเกิดขึ้นอีกครั้ง เบอร์นี่บอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ทั้งสองหนีไปซ่อนตัวที่โรงหนัง เบอร์นี่มีกุญแจเพราะเธอทำงานที่นี่ ทั้งคู่ดูหนังด้วยกัน วินนี่เผลอหลับและซบไปที่ไหล่ของเบอร์นี่ เช้าวันรุ่งขึ้น เบอร์นี่ได้พบกับห้องที่เต็มไปด้วยข้อมูลของแสงเหนือ เธอเชื่อว่ามันคือเหตุผลที่วินนี่มาอยู่ที่นี่ แสงเหนือกำลังจะหายไปในอีกไม่นาน วินนี่ต้องรีบไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะหายไป ไม่อย่างนั้น เธออาจต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล วินนี่คิดว่าเธอต้องจัดการกับชายสวมหน้ากากอีกครั้ง เพื่อที่จะได้กลับไปที่โลกเดิม เธอกลับไปที่บ้านของเธอ พ่อและแม่ปฏิเสธที่จะให้วินนี่เข้ามา เธอจึงพูดความลับเรื่องที่มีแต่บ้านของเธอเท่านั้นที่รู้ออกไป จนทำให้พ่อกับแม่เริ่มที่จะเชื่อใจ วินนี่พบว่าพ่อของเธอเสียใจมาก ตั้งแต่เสียจิมมี่ไป เธอแกล้งทำเป็นว่าเธอคือเพื่อนของจิมมี่ วินนี่เล่าเรื่องของน้องชายออกมา จนทำให้พ่อกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แต่เมื่อเธอบอกว่าเฮนรี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด มันก็ทำให้พ่อโกรธขึ้นมาอย่างสุดขีด เฮนรี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา พ่อไล่ให้วินนี่ออกจากบ้านไปในทันที ระหว่างที่กำลังเดินออกไป วินนี่ก็สังเกตเห็นแม่ของเธอ ทั้งติดยาและกำลังนอกใจพ่อของเธอ กับผู้ชายหลายคนอย่างเปิดเผย ชายสวมหน้ากากปรากฏตัวขึ้น มันจัดการกับแม่ไปในทันที วินนี่กับเบอร์นี่รีบวิ่งหนีไป ชายสวมหน้ากากฟันไปที่มือของเบอร์นี่ วินนี่หยิบกรอบรูปขึ้นมา และฟาดไปที่หัวของเทวดา มันทำให้เขาล้มลงและสลบไป วินนี่หยิบมีดขึ้นมาและกำลังจะจัดการมัน เธอตัดสินใจที่จะหยุด และถอดหน้ากากเพื่อดูตัวจริงของมันซะก่อน เธอถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าภายใต้หน้ากากนั้นคือพ่อของเธอ เขาตื่นขึ้น วินนี่ เบอร์นี่ กับเพื่อนอีกคนที่ชื่อเกล รีบหนีกลับไปที่โรงหนัง วินนี่บอกว่าเธอเห็นบางอย่างในแววตาของพ่อ เขากำลังถูกบางอย่างเข้าควบคุม เพื่อนอีกคนบอกว่าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว กลายเป็นว่าพ่อของวินนี่จิตใจแตกสลายไปเพราะการสูญเสียของลูกชาย จิตใจของเขาอ่อนแอ จนถูกเฮนรี่สะกดจิตให้ทำเรื่องชั่วร้าย วินนี่ที่ไม่มีทางเลือก นอกจากเธอจะต้องจัดการกับพ่อของตัวเอง ทั้งสามคนเริ่มวางแผนในทันที ป้ายโรงหนังได้เปลี่ยนเป็นป้ายเชิญชวนชายสวมหน้ากาก ตุ๊กตาสามตัวถูกนำมาใช้เป็นตัวล่อ มีใครบางคนเดินเข้ามา เพื่อนอีกคนก็ได้ใช้ถังดับเพลิงหยุดมันไว้ วินนี่เธอกับจะใช้ไม้ตีแต่ก็ต้องหยุด เมื่อพบว่านั่นไม่ใช่ชายสวมหน้ากาก แต่เป็นล็อบบี้และดาล่า ในขณะที่เหตุการณ์กำลังงุนงงชายสวมหน้ากากก็ได้โผล่มาจัดการกับเพื่อนอีกคน ไฟของโรงหนังดับลง วินนี่ใช้กล้องของเธอถ่ายภาพเพื่อส่องแสง ดาล่าค่อยๆถูกชายสวมหน้ากากจัดการไป ล็อบบี้กำลังไปจัดการกับชายสวมหน้ากาก เบอร์นี่รีบไปที่ตู้ควบคุม และเปิดไฟกลับมาได้สำเร็จ วินนี่คว้าไม้และฟาดไปที่ชายสวมหน้ากาก เธอรีบมาซ่อนตัวอยู่ที่บันได ชายสวมหน้ากากกำลังจะจัดการเธอ แต่วินนี่ก็แทงมันด้วยไม้ที่หักได้ซะก่อน เธอเปิดหน้ากากออกมา และได้พบกับพ่อของเธอ วินนี่และเบอร์นี่รีบไปที่สะพาน วินนี่กล่าวอำลาเบอร์นี่ เธออธิษฐานเพื่อขอให้เธอกลับไปยังโลกเดิม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น วินนี่ตะโกนด่าแสงเหนือไปในทันที เหมือนเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มเรื่อยๆ เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว วินนี่คิดได้ว่ามันยังคงมีเฮนรี่ที่เป็นตัวอันตรายของเมืองอยู่ เธอกับเบอร์นี่จึงรีบวิ่งไปที่สวนสาธารณะในเมือง ที่เฮนรี่กำลังจัดงานคริสต์มาส ดูเหมือนว่าชาวเมืองจะถูกเฮนรี่ควบคุมอย่างสมบูรณ์ไปแล้ว เฮนรี่ได้จัดการกับนายอำเภอของเมืองไปต่อหน้าทุกคน เขานำร่างของนายอำเภอมาแขวนไว้เป็นเครื่องประดับ วินนี่พยายามปลุกทุกคนให้ตื่น มันไม่ได้ผล บอดี้การ์ดของเฮนรี่ได้ลากตัววินนี่กับเบอร์นี่ขึ้นมาบนเวที เฮนรี่ยอมรับว่าเขาจัดการกับจิมมี่ไปเพื่อที่จะควบคุมเดวิด วินนี่ต่อยเข้าไปที่หน้าของเฮนรี่ นั่นทำให้ทุกคนตื่นขึ้น และเมื่อวินนี่เตะเขาลงจากเวที ผู้คนก็เริ่มเข้าหาและรุมจัดการเขาทันที แฟนสาวของเฮนรี่โกรธมากและเริ่มเข้าโจมตีวินนี่ โชคดีที่เธอเอากล่องของขวัญมากันไว้ได้ เบอร์นี่ใช้มีดที่ตกอยู่ขู่บอดี้การ์ดให้หลบไป เฮนรี่ดิ้นรนหนีและขึ้นไปหาวินนี่ได้อีกครั้ง เธอกำลังจะถูกจัดการ แต่แล้วเบอร์นี่ก็จัดการเฮนรี่ได้สำเร็จ ทุกคนในเมืองได้สติกลับมา ทันใดนั้นเองแสงเหนือก็สว่างขึ้น วินนี่รู้แล้วว่าเธอถูกส่งมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือทุกคน เธอเข้าไปจูบเบอร์นี่ วินนี่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับชุดวอร์มที่เธอเคยบ่นว่ามันห่วย เธอรีบวิ่งลงไปกอดครอบครัวเธอ เดวิดเปิดเผยว่าเขามีของขวัญให้กับเธออีกชิ้น มันคือกล้องตัวใหม่ เพื่อมาทดแทนกล้องของเธอที่พังไปเมื่อปีที่แล้ว วินนี่บอกความจริงกับทุกคนว่าเธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติด แต่พ่อกับแม่ก็บอกว่ามันไม่เป็นไร วินนี่รีบวิ่งออกไปข้างนอก เธอได้เจอกับล็อบบี้และดาล่า วินนี่บอกว่าพวกเขาเหมาะสมกันมาก และขอให้ทั้งสองมีความสุขต่อจากนี้ วินนี่วิ่งไปที่บ้านของเบอร์นี่ ทั้งคู่ต่างก็ดีใจที่ได้เจอกัน กลายเป็นว่าเบอร์นี่เองก็จำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ ทั้งสองตกลงคบกัน และได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันในวันคริสต์มาสอย่างมีความสุข และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก NF Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ